บิ๊กแดงเชียร์หมอเหรียญลุยการเมืองลงสวค่ะหนุนป้องสถาบันม.112 ลั่นสอบตกก็ไม่กลัวค่ะ บิ๊กแดงแฟนเพจค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวนะคะบอกว่านี่คือคำประกาศของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาทหารหมอของพระราชาผู้ที่ไม่มีวันตายไปจากความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยความสั้นๆว่าผมจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวในปีพ.ศ. 2567 เชียร์ท่านครับ ซึ่งหมอเหรียญค่ะได้เปิดเผยนะบอกว่าผมไม่เคยมีความคิดที่จะลงสมัครเป็นสวเพราะการเลือกตั้งสวนั้นเป็นระบบที่ผู้สมัครสวเลือกกันเองแต่มีประชาชนจำนวนมากอยากให้ผมเป็นสวเพื่อเข้าไปทำหน้าที่ปกป้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา 112 และจะพัฒนากฎหมายในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นความมั่นคงของชาติค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 18 พฤษภาคมค่ะพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่จะลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาโดยบอกว่านี่คือคำประกาศของตาแปะหลักสี่ทหารหมอผู้ไม่มีวันตายไปจากความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยความสั้นๆว่าผมจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวในปีพ.ศ. 2567 ผมขอเรียนว่าผมไม่เคยมีความคิดที่จะลงสมัครเป็นสวเพราะการเลือกตั้งสวนั้นเป็นระบบที่ผู้สมัครสวเลือกกันเองดังนั้นจะมีการจัดตั้งผู้สมัครสวเพื่อเลือกพวกเดียวกันนะคะหากผมสมัครเป็นสวผมก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้สมัครสวที่มีการจัดตั้งกันมาก่อนล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะผมก็จะสอบตกตั้งแต่การเลือกสวในระดับอำเภอค่ะแต่มีประชาชนจำนวนมากอยากให้ผมเป็นสวเพื่อเข้าไปทำหน้าที่ปกป้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา 112 การออกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและการร่างพรบต่างๆนะคะทั้งทำหน้าที่ลงมติรับรองผู้มาดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระได้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะคะคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าคตง.นะคะและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนตลอดจนมีอำนาจนะคะในการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญอื่นๆของรัฐนะคะตามที่กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้นะคะเช่นอัยการสูงสุดตุลาการศาลปกครองสูงสุดเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแห่งชาตินะคะโดยในการเลือกตั้งสวที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยขบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา 112 หรือว่าขบวนการสามานจึงมีการจัดตั้งผู้สมัครสวเพื่อเลือกกันเองให้เข้าสู่ระบบการเลือกตั้งสวนะคะมีหลายคนกลัวว่าผมจะสมัครเป็นสวถึงกับต้องทำอย่างไรก็ได้นะให้ผมเนี่ยต้องถูกคุมขังโดยหมายของศาลนะคะจากกรณีตบไอ้กุ้ยส้นจุดๆนะที่สูบบุหรี่ในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ผมขอเรียนว่าจากอดีตที่ผมเนี่ยไม่เคยคิดที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวหรือว่าตำแหน่งในทางการเมืองหรือว่าตำแหน่งใดๆแต่สัปดาห์หน้าผมจะไปลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวถึงแม้จะต้องสอบตกผมก็ไม่กลัวนะคะแต่ถ้าผมได้เป็นสวขึ้นมาจริงๆสาธารณชนจะได้เห็นสมาชิกวุฒิสภาที่มีความรู้ความสามารถชัดเจนกล้าหาญเด็ดขาดยุติธรรมซื่อสัตย์และจงรักภักดีในระดับมากที่สุดคนหนึ่งของชาติผมจะใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาระบบสาธารณสุขเพื่อให้คนในชาติได้รับประโยชน์สูงสุดในทุกๆสถานการณ์นะคะผมจะใช้ความรู้ความสามารถในการปกป้องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโดยเฉพาะมาตรา 112 และจะพัฒนากฎหมายในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นความมั่นคงของชาติคนอย่างผมไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วการสอบตกเป็นเรื่องปกติของผมตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนและคนอย่างผมเนี่ยจะไปกลัวอะไรกับการสอบตกในการสมัครสวกันล่ะครับผมจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็มีลงชื่อแล้วก็มีหมายเหตุนะคะบอกว่าผมไม่เคยมีความคิดความต้องการที่จะเป็นสวแต่ครั้งนี้ผมต้องการที่จะเป็นสวเพื่อความมั่นคงของชาติการพัฒนาระบบสาธารณสุขและการพัฒนาสังคมเข้มแข็งแก้ปัญหาสังคมไทยที่อ่อนแอลงไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้กำลังบ่อนทำลายชาติพระมหากษัตริย์และประชาชนค่ะซึ่งต่อมาค่ะนะทางด้านของบิ๊กแดงแฟนเพจค่ะได้โพสต์ข้อความนะถึงกรณีดังกล่าวบอกว่านี่คือคำประกาศของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาทหารหมอของพระราชาผู้ที่ไม่มีวันตายไปจากความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยความสั้นๆว่าผมจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวในปีพ.ศ. 2567 เชียร์ท่านครับนะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของหมอเหรียญทองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติค่ะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ